มาครับวันนี้เราอยู่กับ Universe Mode ตอนที่ 12 นะฮะ กับ RAW ครับ แล้วก็เป็น RAW สัปดาห์ที่ 2 ก่อนเข้า Money in the Bank นะครับ เริ่มคู่แรกครับ เป็นการปล้ำชิงแชมป์อินเตอร์เลยนะครับ เจ้าของแชมป์ครับ Big E มาวันนี้ รับหน้าที่ป้องกันแชมป์กันบ้างนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ได้ไปปรากฏตัวอยู่ SmackDown อยู่บ้างนะครับ วันนี้กลับมาที่ RAW ครับ มาป้องกันแชมป์กับ Finn Bálor นะครับ
Say hello to the Prince of Judgment.
มารับหน้าที่เป็นผู้ท้าชิงในวันนี้ฮะ ชิงแชมป์อินเตอร์ ถ้าพี่ฟินชนะนี่ก็ ถือว่าเปลี่ยนอนาคตของตัวเองได้พอสมควรนะ เรารับบทเป็นพี่ฟินครับ
Plenty of battles waged over the Intercontinental Championship over the years between legends and absolute titans of this business.
มาจับเอาจับไม่โดนเตะก่อน ต่อย เตะครับ มาเสริม แรง
This match could easily be history in the making.
ถีบ บิ๊กอี บิ๊กอีใช่ไหม กระทืบแขนครับ
Right to the arm.
ลากคอขึ้น มา
Hyperextension elbow.
เตะ
Balor with the kick.
เสริมแรงอีกทีนะ ถีบครับเต็มบ้องหู เอาบิ๊กอีต่อย ต่อย โอ้โห ทุบหลัง
Back of the neck.
กระทืบอีก งัดหน้าครับจะทำอะไร ตัดขา
Sweep of the leg. Good counter.
เอากระทืบไม่โดนอีก ฟันศอก โอ้โห ฟันศอกไม่ล้มครับ
Your lights out.
บิ๊กอีแข็งกว่า บิ๊กอีจับลากคอขึ้นมาแอนทุบอก โอ้โห
Blow to the chest.
ช้ำ ยังครับ ยัง
Corey, Big E is such an imposing presence, something that can weigh heavily.
เล่นงานต่อจับแบก ครับแบก ดิ้นหลุดเราเลื้อย Sunset Flip
Championship on the line.
กดหนึ่งแหมได้หนึ่งเดียว มาเตะครับ
With the kick, Balor on
เสริมแรงถีบบ้องหูอีกที
drop kick. The effects of this match are showing on the champ.
เน้น บ้องหูเน้นบ้อง หู มาลุกขึ้น มาจัด
Yeah, because Finn knows just when to shift into that more dangerous gear.
การ signature ครับ จับล็อกคอยกขึ้น ฟาดครับ เป็น side slam
Wow, Balor showing no mercy.
ได้เวลา coup de grâce ครับ
His high-level skills to devastating effect.
Springboard coup de grâce ไม่โดนครับ บิ๊กอีหลบได้
You hear the talk in the locker room, the anything you can do, I can do better mentality that's been building between these competitors.
โดนบิ๊กอีจับเวียง ข้ามเชือกไปไม่ ยอมครับ ต่อย
I've noticed just how much they've been trying to one-up each other as of late, and I'm liking what I'm seeing.
ต่อย springboard ถีบเต็มๆนี่
And now Big E is under
ถ้า ไม่ตายไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ
this. Look out!
ขึ้นมา splash ละกัน กดเลยฮะ
Cover!
1 2 ยัง
Yeah, no, he doesn't get the three.
ครับ บิ๊กอียังไม่ยอม เอามาพิงกับเชือก เจอศอกครับ
Finn gets stopped in his tracks.
บิ๊กอีเหวี่ยงเข้าเชือก เด้ง2แล้ว เด้งที่3จับจะแบรี่อะไรล่ะขวนหน้า
Underhanded face rake throws off the attack.
ต่อย เตะ ครับ
The champ getting worked over here.
ถีบ บ้องหูรอบที่ 4 นี่
Yeah, this is not good.
Top of that turnbuckle is not
นั่งดีๆครับนั่งดีๆ
He's got. Oh my goodness, look at that avalanche.
ขึ้นไป เหวี่ยงไม่ยอมครับบิ๊กอีตุยท้อง headbutt ร่วงเลย
Fights it off.
กระโดดมาทิ้งศอกอะไรล่ะหลบได้
Short flight, but a rough landing.
กระทืบครับ กระทืบ
He's stalking his opponent from the top turnbuckle.
มา ขึ้นเชือก
Finn Balor top.
มา coup de grâce เรียบร้อยครับ เต็มๆกด
The title will change hands.
เลย
That's gotta be it.
1 2 เอ้าพี่ฟินได้แชมป์ครับ มานี่แชมป์อินเตอร์คนใหม่ครับอยู่ๆก็ชิงแชมป์กันเฉย มาคู่ที่2ครับเป็นการปล้ำ tag team The Uso ครับเจ้าของแชมป์ tag team ปะทะกับ DIY นะครับแต่ว่าแมตช์นี้ไม่ได้เป็นการชิงแชมป์นะปล้ำกันเฉยๆเรารับบทเป็นจิมมี่อูโซ ครับ
Chaos spills into the ring and the referee signals for the bell.
ตอนนี้ให้เจไปปล้ำก่อน เรายืดเลยแล้ว กัน
Chaos is right, Michael. These teams just could not wait
แชม ป้าเข้ามุม ครับ
to get their hands on each other.
แล้วก็เหวี่ยงกลับออกไป กระโดด Sunset Flip ครับ Sunset Flip powerbomb
Wow.
มาเราเปลี่ยนฝั่งบ้าง ตอนนี้ก็ดูเจปะทะกับแชมป้าไปก่อนนะครับ
Flapjack way up there.
ยืดยืด แชมป้าได้เอาคืนแล้ว หน้าเจทิ่มเลย
Hits him with the counter.
เล่นงานต่อเจถีบได้ครับ มา tag ไหมเจ
Oh, had that well scouted.
เร็ว ขอเข้าไปแจมหน่อย
A rolling elbow.
ไม่ครับเจยังไม่มีโอกาสได้มา tag เอาแชมป้าไป tag เอากากาโน่เข้ามาครับ แต่เจยังไม่ยอม tag เรานะ
Oh, what a kick to the face.
เจ dropkick ครับกดเลยมาเข้าไปกัน
Penny predicament. He manages to make it barely a one count.
นี่ยืนดูทำไม
Just powered out there.
เอาโดนต่อสวนครับเตะคืนนี่
Oh, foot meet face. I don't like the look in his eye here, folks.
ยืนลากขาขึ้นมากระแทก
And what a maneuver we just saw from the top.
เจขึ้นเชือกครับกระโดดทิ้งศอก
Elbow drop. Good.
เราเล่นงานแชมป้าไปก่อนครับข้างบนกดกันแล้ว เอาแขนมากระแทกครับข้างบนได้แค่ 2
The count. You have to think this battle is starting to weigh down on him.
กากาโน่ยังอยู่ นะ คลานครับคลาน อ้าวเราเข้าเวทีไม่ได้เลยครับ
He is looking to do some serious harm.
มาเราแกะนวมฝั่งนี้เจเล็งครับเล็งเล็งแล้วก็อูโซ่ วิ่งเข้าไปปั๊ม
He is getting here's a cover.
เอาพอให้แม่นแกะฝั่งนู้นครับเจกดแล้ว1 2
And a kick out two.
แม่แชมป้าเข้า มา
You have to think this match is starting to take its toll.
มาเจ แท็กเร็ว ขอเข้าบ้าง
Taking this match off the mat now.
เจไม่ ยอมครับขึ้นเชือก แล้วก็อูโซ่
Top rope.
splash เอากรรมการไปใส่นวม
Splash. And Gargano is out.
เฮ้ย ใส่นวมที่เราแกะวางยาทีมตัวเองเอาแล้วกูพุ่งอะไรของกูเนี่ย เอาต่อยวืดอีกโอ้โหแชมป์ยังได้อยู่ครับเอาเจกดกรรมการวิ่งมานับ
He gets the kick out
1 แม่ได้ 1 เดียว
of one. It's hard to believe.
มาเจสู้เขาเจ ถีบครับ side kick
Oh, God, what a shot to the face.
เจมา tag หน่อยเร็ว ขอเข้าบ้าง เจไม่ยอมให้เข้าเลยครับมาเวียง double team ชัวร์
Placing them into the corner.
ปั๊มครับเอา ปั๊มเวียงเข้าเชือก clothesline ผิดเสริมแรงฟัน ศอก
Body does the job.
มาเจ tag เถอะเร็ว ขอปล้ำบ้างเอาเจไม่ยอม tag เลยครับ เจลงมาเดินอ้อมมา หาแชมป้าครับวิ่งไปตบ เฮ้ยตัวแชมป้าว่างเหรอจับ Samoan Drop ครับ
Drop. He is mentally and physically exhausted now.
กรรมการนับเรา ขึ้นไหม อ้าวกากาโน่เดิน
Maybe just stay down, man.
มาได้คือเดินมาเอาหน้าถูก็เชือกเลย
You've done enough.
นี่
Face drop. Nasty.
เจได้จังหวะครับจับยกขึ้นฟาด
Face first with a waistlock takedown.
ทำไงต่อกดเลย ครับ
He can end it here.
กดดื้อๆอย่างนี้แหละ
Got him.
เจเร็ว1 2อ้าวชนะเฉย
Got it. What a
โอ้โหเจปล้ำคนเดียวเลยครับ แตะมือแตะมือ มาคู่ต่อมาครับ เป็นการปล้ำหาผู้เข้าร่วม Money in the Bank คนที่ 3 จากฝ่ายชายนะครับ
Posty is ready to show how he gets down.
โพสมาโลนครับ วันนี้ขอเข้าร่วมรอบคัดเลือกครับ ปะทะกับ
The following contest.
บรอนเบรเกอร์นะครับ แล้ววันนี้เรารับบทเป็นบรอนแน่นอนฮะ
To the ring from Dallas.
มา
Wait a second.
ขอเปิด ก่อนเลยแล้วกัน
What's he doing? He's creating his own advantage.
เอาต่อยไม่โดน
And how are you supposed to prepare for something like this?
ตัดขาดี
You got to keep your head on a swivel at all times.
rematch จากสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะครับ
Looks like the referee is getting frustrated, trying to get them to bring it to the ring.
แล้วก็ เอา โดน จับม้วน มา เข่ากระแทก
Dangerous place to fight.
เอาวืดคู่
Screens, exposed metal,
neckbreaker ไม่วืดครับ
ledges. So much could go wrong
แม่ เป็น rematch จากสัปดาห์ที่แล้ว
very quickly.
แล้วก็เป็นรอบคัดเลือกด้วยนะครับวิ่งมาลังกาหน้าเล่นงานเลย
Shut to the floor.
นี่
No sign of hesitation, and that risk gained big rewards.
ถึงเน้นหนักจะพลิ้ว จับ power bomb
Landing powerbomb.
ขึ้นมารอ ครับขึ้นมารอ
No muss, no fuss on that delivery. Someone clearly doesn't want this match to go on much longer than it has to.
ขอ ยืดหน่อย รู้บ้างว่า ใครจะได้ผ่านเข้ารอบวันนี้
He's back into the ring.
หัน กลับมาเจอเข่ากระแทก
There we go.
โอ้ โห
Superstars finally enter the ring, and we are officially underway.
เต็มมาถีบได้ครับถีบคืน ได้
He's turning the tables.
โพสมาโลนเอานี่เตะครับ ลากคอขึ้นมาต่อย เน้นๆ
Punch finds its mark.
มาดึงมากระตุกกระเชือก
Thrown into the top rope. Ooh, something's about to go either from the top.
ขึ้นเชือก ครับ กระโดดทิ้งศอกไม่โดนครับมาโลนหลบ โดนเหวี่ยงเข้าเชือก สองเด้งแล้วอ้าวเด้งที่สามจับหน้ากระแทกกระเข่า
Buster knee smash. That looks painful.
โอ้ยมึน กระทืบไม่โดนครับวิ่งไป clothesline
Caught with a clothesline.
มาเจ๋งเหรอ ลากคอขึ้นมาครับเหวี่ยงอัดกับ turnbuckle อย่างแรง แล้วก็จะหักกระดูก
Ouch.
ขู่ครับขู่
Oh.
กระทืบ ทุบหลัง
Oh, an axe handle.
อ้าวโดนหลบได้ครับโดนตุย ท้อง
That for a counter.
เฮ้ย มัน เอาคืนเก่งเหมือนกันนะ
Uh-oh, look at this.
เนี่ย
Single leg takedown. What's coming up next?
ลาก ขาขึ้นมาเอาอะไรครับ
<laughs>
มือมาขัดไว้
I know. Pay attention.
ขาข้างนี้มา ขัดแล้วก็พลิกโอ้โห
Take note. You're about to learn a
ไม่หลุดด้วย แล้วมึงจับทำไมล่ะ เตะตูดเลยครับ เอากระทืบ โพสมาโลนเคลียร์ครับเคลียร์เฮ้ยลุกขึ้นมา
Just toying with their opponent right now,
โอ้โหดูถูกเหยียด หยาม
having fun at their expense.
เฮ้ยมึงดูถูกกูเกินไปแล้ว วิ่งเข้าไป clothesline เลย
Right on cue. The turnbuckles.
ขึ้นเชือกครับ
What's he gonna do?
เป็นศิลปินจะต้องเจ็บตัวหนักหน่อยก
Watch out.
ระโดดไหล่กระแทกไม่โดนนะครับ โดนบ้างไม่โดนบ้าง โอ้ย มารอจังหวะ
Target square on the
ถ้าไม่ตายเลยแล้วกัน
trouble's coming.
ไม่รอครับ จับคอ
Bron Breakker, his strength on display.
ยก ขึ้น ยกขึ้นแล้วก็
This is absolutely incredible.
ได้เวลาฟาดครับ power slam กดเลย ครับ
Military press slam.
1 2 3เป็น
Post Malone is
Bron Breakker ครับ ผ่านเข้ารอบไปเป็นคนที่ 3 นะ ในการปล้ำ Money in the Bank ครับไต่บันได นี่
Assertive win for Bron.
ตัวเต็งหรือเปล่าวะเนี่ย มาคู่ต่อมาครับ เป็นการปล้ำหาผู้เข้าร่วม Money in the Bank ฝ่ายหญิงนะครับ อันนี้ถือเป็นรอบคัดเลือกรอบแรกของฝ่ายหญิงนะ Rhea Ripley ครับ มาแล้วก็เราขอรับบทเป็นมามีนะ
Ladies and gentlemen,
เราจะปะทะกับตัวแทนจาก Damage Control นะครับ
Rhea Ripley.
วันนี้ก็ตัวเต็งเหมือนกันนะครับ มามี เราขอเล่นเป็นคนเต็งๆนี่แหละ
The following contest is scheduled cutthroat
แล้วก็มาแล้วครับ ตัวแทน
comes Dakota
ส่งมาเป็นดาโกต้าไคครับ
looking ready to assert her control.
ในลุค ใหม่นะ ลุคสีดำ
And representing Damage Control.
เริ่มปล้ำครับ
The nightmare of WWE, Rhea Ripley ready to unleash her particular brand of brutality in this one-on-one match.
ดาโกต้าไควิ่ง เข้าไปเกี่ยว คอก่อนเลยเฮ้ย เปิดก่อนครับ โอ้ยมึนลากคอมามีขึ้นมา
Whatever mommy wants, mommy gets, Cole.
จะทำอะไร sidewalk ก็เจอ
And right now, she wants to run down the competition and let them know just who runs things in WWE.
เข่าครับ อุ้ย ลุกช้าเหลือเกิน เวียง
Ripley definitely looking to make a statement tonight, folks.
reverse มา backbreaker
But Dakota Kai's fighting spirit will not be extinguished.
นี่ ต้องเจอมัมมี่ อะไรต่อย ต่อยต่อย
Despite her stature, Kai has proven time and time again that she has the ability to even take down opponents twice her size.
รัวครับ ต่อยรัว ลาก คอดาโกต้า ไคขึ้นมา
So she's more than ready to get this show on the road.
ไปเล่นงานต่อ ครับเวียงอาจ turnbuckle
Sent into the corner.
วิ่งเข้ามาถีบหน้า นี่ขอเล่นลูกหนักครับ เล่นลูกหนักเอาหลังมากระแทก
I've been waiting to see that.
กระทืบ หลบได้ครับ
She saw it coming.
วิ่งเข้าไป clothesline ไม่โดนฮะดาโกต้าไคต่อยสวน นี่
Answer after answer for each other's offense here.
บล็อกไว้ได้เหมือนกัน ไปเวียง อัด turnbuckle จับโอ้โหจะจับนั่งไม่ได้ครับ โดนดาโกต้าไค
Impressive defense stops Ripley.
reverse เอามาเอาขามาขาดไว้เตะ
Clearly had a strategy going on there with the attention on the leg.
โอ้ย เข่า อ้าวเตะอีกครับ เสียบเข้าล็อก จับบิด
I think it's about time to roll the dice, Cole.
บิดเอา แขนไขว้ไว้แล้วก็โอ้โหเป็นท่าอะไรวะเนี่ย กดเลยครับ
Pinning predicament.
ยังครับยังแม่
Still too early in this match.
มันเพิ่ง เริ่ม
And she was dangerously close to a countout.
ถีบหน้าเต็ม เต็ม ซ่าเหรอ คิดจะซ่ากับหมามีเหรอมา
Rhea Ripley.
signature ครับ จับแห่นาค แห่นาคแล้วก็เอาโดน reverse ครับ เกี่ยวคอ โอ้โห Dakota Kai แม่จะทำอะไรเตะเหรอบล็อกไว้ได้อัดได้ท่อน
And that prevents any offense from Dakota.
แขน แล้วก็หักคอแต่ไม่เป็นไรครับเรามีท่าไม้ตายแล้ว
Sleeper slam! Look at this, just that should do it right there.
แต่ขอเก็บไว้ก่อนครับ กระทืบแล้วกด 1 2 3 อ้าว
It's all over.
เฮ้ย
Rhea Ripley gets it done.
นอนง่ายๆเลยครับโอ้โห Rhea Ripley ครับผ่านเข้ารอบไปอย่างง่ายดาย มาคู่เอกของเราวันนี้ครับ CM Punk ปะทะกับน้ำเมา Shinsuke Nakamura จากการออกมาจ้องหน้าท้าทายกันสัปดาห์ที่แล้วครับ แล้วก็เป็นการเดิมพันด้วยนะครับว่าถ้าเราชนะน้ำเมาได้ เราจะมีโอกาสได้ชิงแชมป์กับน้ำเมาใน Money in the Bank ครับแหมเป็นกติกาที่ผมคิดขึ้นมาเองนะ
Of the voiceless.
เพราะว่าระบบมันจัดแมตช์นี้มาแล้วก็ต้องหากติการองรับด้วยนะครับ ให้มันสมเหตุสมผลหน่อย มาครับ ดูครับว่าเราจะชนะน้ำเมาได้หรือเปล่า นี่แชมป์ใหม่ปล้ำ2สัปดาห์ติดเลยเป็นไง ไม่ต้องได้พัก เริ่มปล้ำครับ
Since the moment he arrived in WWE, Shinsuke Nakamura has doggedly been pursuing success and glory for himself.
วิ่งเข้าไปเอ้า กู side kick ผิด คน โอ้โห แล้วไปเล็งอะไรกรรมการวะเนี่ย
Nothing wrong with that.
เฮ้ย โทษ โทษมาบิด กลับ neckbreaker ครับ
If I can finish, often at the cost of friendships or his own reputation.
ยังได้อยู่ครับ ยัง
We'll see if Nakamura is ready as ever to do anything to grab the win here tonight.
สามารถเป็น ฝ่ายรุกน้ำเมาได้อยู่ ลากคอชินสเกะขึ้น มาตบครับ
Yeah, but across the ring from him is the iconoclastic CM Punk,
ตบแล้วก็จับ เสียบเข้าล็อกยกขึ้นเป็ น suplex ครับ กึ่งกึ่ง slam
finally feeling like he's home and where he needs to be in his life.
กระทืบ
Yeah, Corey, he's been looking as confident as ever, too.
แชมป์เหรอแชมป์เหรอ นี่ล็อกคอ ต่อย
That's got to be a lot for any opponent to compete with.
อัดได้ท่อน แขนครับอัดได้ท่อน แขน
Showing absolutely no mercy at all.
ความจริงน่าจะให้ชิงแชมป์วันนี้แต่มันไม่หวือหวาพอครับ
And a heck of a DDT we just witnessed.
DDT แล้ว กดเลย
Shoulders down for the count.
แม่ยังครับยังไม่หนึ่ง
Still too fresh to stay down.
แมตช์ชิงแชมป์น้ำเมานี่ต้อง
Man, well-placed calf kick.
จัดให้เดือดๆ ครับ
And CM Punk is leaving no breathing room here.
มาโหวตกันดีกว่าครับ มันจะให้เจอ
Smothering offense from Punk here.
กติกาอะไรดี เอ้า โดนเตะคืนมั้งครับแหม่กำลังอัดมันๆเพลินๆ
Nakamura escapes the attack.
เลย
Corey, Punk is so crafty in the ring.
โดน บิดดีดลูก หลัง
You can almost see the gears turning.
โอ้ยจุกครับ
How do you see that factoring into this matchup here tonight?
น้ำ เมาเอาคืนบ้าง ลากคอ
Punk's craftiness has gotten him far, Cole, and tonight should be no different.
CM Punk ขึ้นมา เหวี่ยง ไปไม่ยอมครับกระแทกด้วย ท่อนแขน
Punk, no doubt, has a game plan here tonight, and I fully expect him to execute it to fruition.
springboard clothesline น้ำเมาเหวี่ยงไปฝั่งนี้บ้างครับ ฝั่งนี้ลากคอมา กระตุก คอตกเวทีไปเลย
Across the top rope.
ตามครับ ตามน้ำเมาตาม
And countouts are illegal, so hopefully this will be a short trip outside.
clothesline โอ้ โห clothesline แบบอย่าง เน้นอะ
And that can end up putting CM Punk on shaky legs for a bit.
เฮ้ย นี่ เสยครับ
Yeah, Shinsuke showed a solid game plan there.
ทำไมกูต้องได้ปล้ำทุกวันด้วยวะ แต่ละมื้อแต่ละ day นี่มีแต่คนมาอยากชิงแชมป์
Oh, what impact!
เห็นเราอ่อนหรือเปล่าอ่ะหลบได้ ครับ
Slips out of the way there with reflexes.
side kick น้ำเมาแตก ครับ
That was a good shot, and it looks like Nakamura might be bleeding.
พูดมากนะ อ่ะลากคอชินสึเกะขึ้นมา ต่อยครับ เตะก้านคออีกหนึ่งที ไป กลับขึ้นบนเวทีครับ โชว์เลย โชว์ เลย จังหวะว่าง
He's channeling the crowd's energy.
วิ่งเข้าไป Suicide Dive ครับ นี่
Dive.
น้ำเมาเพิ่ง ฟื้นขึ้นมาเอง
Playing fast and loose with your own body.
ลากคอ
That is weaponizing your body.
ชินสเกะขึ้นมาครับไปกลับบนเวทีดี
That's what that was.
กว่าเวียง
And now gets
กลับขึ้นไปครับ เร็วลุกขึ้นมา
He's in harm's way here.
ขอ springboard โชว์อีกทีครับ springboard clothesline
Springboard!
เน้น
Clothesline!
ๆ ลากแขนมาฟาดกับพื้น
So much damage inflicted.
ได้เวลาทิ้งศอกครับ
Perched up top.
กระโดดเอ้า กดผิดกระโดดเข่าเฉย
Pay off.
แน่จะเข่าหลบได้ครับ มาได้เวลา GTS ครับ นำเอาดิ้นหลุดครับ เป็นหักคอ โอ้โห
On CM Punk.
reverse ถ้าไม่ตายกูเฉย ลุกขึ้นมาบล็อกได้ครับบล็อกได้
Tables.
ตบมาแลกกันดีกว่าน้ำเมาวืดตั้งแต่ดอกแรกเลย
Either
เมาสมชื่อ
backing down.
อ้าววืดดอกที่2อีก เฮ้ย
Like a hockey
แม่ตั้งสติหน่อยนะ
just broken out. Teeing off with that
น้ำเมาได้เลยครับมาเราก็ไม่พลาดน้ำเมาวืดดอก3โอ้โห
vibe. Absolutely.
เตะก้านคอไปเลย เมาจริงครับ เมาจริง
Here we go.
เอาจะขึ้นเชือกน้ำเมาเลื้อยลอดไป กระแทกตกเวทีครับ
Momentum is really on Punk's side.
ตามครับ ตาม
Shinsuke has been snuck
นี่ ต้องเล่นงานให้ เอ้า
Sky. He manages to escape it.
จั่วลม น้ำเมาหลบได้ครับ น้ำเมาบิดอะไรล่ะ บิดอะไร นี่กระแทก
With a punch to the face.
กระแทกด้วยศอก เวียงอัดกับที่กั้นคนดู
Barricade.
แล้วก็เวียงเอาโดน reverse
And now
กลับขึ้นมา
the ring.
น้ำเมาไปโชว์ครับ จะโชว์ปิดบัญชีเจอ Suicide Dive ฝั่งนี้ดิ
Side.
แม่
And landing a direct
มาลากคอน้ำเมาขึ้นไป ถือว่าหลบหลีกเก่งนะ มา springboard frog splash
God, what a crossbody.
เล่นงานแล้วก็รอจังหวะปิดบัญชีครับ
Got a solution.
เราต้องได้ชิงแชมป์กับน้า ใน Money in the Bank Go to Sleep GTS เรียบร้อย กดเลย
For Nakamura.
ยอมไหม 1 2 3 เรียบร้อยครับ โอ้โหน้าเมานอน นอนอีกแล้วครับ แม่CM Punk ครับ ได้ชิงแชมป์กับน้าเมาใน Money in the Bank มากระโดด springboard อัดลงไป เราต้องเดือด เราต้องเดือด ใส่ Anaconda Vice ครับ
And the tap out
น้าเมาตกพื้นอย่างไวอ่ะ
This is
มันจบง่ายไป ความแค้นมันต้องระอุกว่านี้ครับรื้อโต๊ะครับ โต๊ะไม่พัง ปิดรายการไม่ได้
What is this thinking?
โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่กับ SmackDown ในตอนที่ 13 นะครับ เขาดาวสู่ Money in the Bank นะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Pile driver.